วที่72ตรงกับวันที่20มกราคม6 9เข้าพเจ้าอภิรักษ์ตังตุระขอเป็นวาจาสาธยายผูธรมบุทธรรมบ่ายเป็นพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ิยบูชาแดอา่องค์พระคัมมีฏิเถระเจ้าองคง์หลวงปู่สมเด็จรุหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตรอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามณีขอเทพเทวราเจ้าทั้งหลายโปรดจงนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันตนะตาครูบาอาจารย์และเทพเทวาทั้งหลาย บทจงบรรดาท่านจิตถึงข้าพเจ้าเป็นสมาธิอังคลแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารีสุอัตระคันจันตุเทวตาสัตธรรมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักโมคะดังสักเฮกามิจรูเป็กิลิสีขราตเตจันตาริกเยวิมาณตีเปรเรจขเมตารุวนะขะฮานิเกหวาตุมิเขเตปุมาจจันตุเทวาชาลธารวิสเมยยะขันทภะนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจันนังสาธุโมเมสุนันโตธรรมะสวนสการุอายมพันตาธรรมะสวนสการุอายมพันตาธรรมะสวนสการุอายมพันตาบทสวดนักการจิตที่คาถาณโมรสาภะเขว่าตัวระหะโตัวสมาสัมพุทธะนณโมรสาภะเขว่าตัวระหะโตัวสมาสัมพุทธะนณโมรสาภะเขว่าตัวระหะโตัวสมาสัมพุทธะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัดทิเมสรณังอันยังพุทโธเมสรณังวะลังเอเทนหาจาวาเจนะโสติเมหุตุสัพพะธานัดทิเมสรณังอันยังธรรมโมเมสรณังวะลังเอเทนหาจาวาเจนะโสติเมหุตุสัพพะธานัดทิเมสรณังอันยังสังโฆเมสรณังวะลังเอเทนหาจาวาเจนะโสติเมหุตุสัพพะธาบทสวดมหาการุณิกานันโทติอธิกาคาถา มหาการุณิกโกนาโทอัธยาสสะพะปานินำปูเลตวาปารมีสะพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะจัปเจนะมะหุนตุสัพุปตะวามหากาลุณิกโกนาโทหิตายาสสะพปานินำปูเลตวาปารมีสะพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะจัปเจนะมะหุนตุสัพุปตะวามหากาลุณิกโกนาโทสุขายาสสะพปานินำปูเลตวาปารมีสะพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะจวัจเจนะมะหุนตุสัพพุทธาวาบทสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภักกวาสัจเกสุวิหารติกปิละมตุสมิงมหาวเนมะอาทาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจมาเตหิ กิฆูสะเทหิสะเภหิวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกะท้าตุหิเทวตาเยปุเยกัสานิปาติตาหติภักวันตังทัสนายะพิขูสังขันจะอาทาโคจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตงหงสีอายังโคภักวาสเกสุวิหารติกบปิเลปุสมิงมหาวเนมะอัตาพิโูสังเคนะสะทิงปัญจมมตเตหิพิขูสเทหิสะเภหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกะ้าตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปาติตาหุติภะคะวันตังรัสนายะพิโคสังขัญจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภะคะวะเตนุปัสังกเมยามะอุปสังกมิตตวะภะคะวะโตสันติเกปาเจกะคาถาภาสยามาติตาโคตาริวตาสัยะทาปินามะภะละวะปุริโสสัมมันชิตังวาภะหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาภะหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวิสุ อันตรายิตาภักขวัตโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภักขวันตังอภิวาทิตาวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภักขวัตโตสันติเกอิมังคัลังอภัสสีมัสสัมมโยปวานัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมะสัมมายังทักขิตาเทวะปราชิตตสังขันติอาตโคอาปราชิวตาภักขวัตโตสันติเกอิมังคัลังอภัสสี ต่แต่พี่ขวสมาระหังสุจิตังอตัตโนอุจุกมมามะกังสุสารติวานตานิขะทว่าอินติยานิระคันติปันธิอาติอาโขอัปา,าราเทวตาภักขวโตสันติกเกอิมังขะทั้งอภาสิเชตาวาคีลังเชตวาปะลิขังอินทะขีลังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมมะลา จักขุมตาสุทันตาสุสุนากาติอัตโขอปาราเทวตาพระเขวาตูสันติเคอิมังคาทาังอภัสรเยเกติพุทธังสาระนังกะตาเสนาเตฆามิสันติอภายะภูมิปะหายะมันุสังเดหังเทวกายังปะริภูเรสันติติอัตโขพระเขวพิคูอามันเตสิเยปุเยณะพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันติปติตาหุติตาตาคตังลสนายะพิขุสังคัญจะ เยปิเตภิคเวยอะเฮสุงอัติตมัฏานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระข้าันตังเอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาอะเฮสุงสยยะาปิไมหังเอตตาระหิเยปิเตภิขเวพระวิสันติอนนาคตมัฏานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขาวันตังเอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตตาระหิอาจิคิสามิภิขเว เทวกายานังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกังมารสีภะโรธาปสิสามมิติเอวัมปันเตติโคเตภิกขุภัควาโตปัจจโสสุภัคขวาเอตัถาโรจะสิโลกะมโนกะสามิยาตภูมาตาทัสสิตาเยสิตาคิริขาปะระปะหิตาทัสสะมหิตา ภูตสศิฮาวะสัลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตตมานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาวิญโญปัญจสติยตมวาเนกเปยาวะฏโทเวตโตอามันตาจิสัทธาสาวกิสาสเนรเตเทวกายะอภิกันธาเทวิชาณะภิกขโภเตจะอาตาปามะกะรุงสุตวาพุทธศสาสันังเตสัมปะโตระหูยานังอะมนุส สาระทัศนังอภเปเกสัตตมัทธคุงสหัสังอัตสตตเริงสตังเอกสหัสานังมนุษสานะมัทธสุงอภเพเกนันตมัทธคุงที่สาสพาพู้ตาอหุงตันจัสพังภิญญาเยาวะวิคิตวานาจขุมาตาโตอมันตะยิสัตถสาวเกสาสนเนระเตเทวกายะปิกกันตาเทวิชานาธาปิกเขวเยวังกิตาจิสามิขิหาริอนุปุพสโสสัตตสหัสสาวะขา ภูม um ิกาปิละวัตถวะอิต no ิมันโตจุติมันโตวนนาวันโตยัศสีโนโมทะมานะอภิกรมมงภิกขูนังสะมิติวะนังชาสหัสะเหมาวัตตายะขานานะตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนนาวันโตยัศสีโนโมทะมานะอภิกรมมงภิกขูนังสะมิติวะนังสาธคิราติสหัสะยะขานานะตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนนาวันโตยัศสีโนโมทะมานะอภิกรมมงภิกขูนังสะมิติวะนัง อิจเตโสระสะสะหัสายะขานันตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโะทัพมานาอภิกรรมมงพิโคนางสัะมิติมวะนังเวสามิตาปัญจสัตายะขานันตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโะทัมานาอภิกรรมมงพิโคนางสัะมิติงวะนางกุมภิโรราชะกหิโกโสปะคะ kundi roh raja ni po e puna nang we nang sata sahasang ya kana baji ro roh sati kundi rora so paka sami nang po pi di sang ra shara tara to pa sa sati kanda pa na ngali pa ti so puta pi ta inda na ma iti man to shuti man ya mana api kamu nang sani nang กีนันจัติสังราชามิรุโฮตับภาษาสติคุ้มกันคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตาสักผะหูอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสสิโนโมทมันเอภิกขามุภิกขุนังสัมมิติมวนังปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปะโคภาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตาสักผะหวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโต เนศสิโนมระมานะอภิกรรมุภิกขุนังสามิติวะนังอุตตะรังจ่าที่สังราชากุเวโรตัดปะสาสติยะขานังอธิปติมหราชายะสัชิโสอุตตาปิตาสักะหุวอินทะนามาหราภลาอิทิมนโตจุติมนโตวันนะวันโตยะสัิโนมระมานะอภิกรรมุภิกขุนังสามิติวะนังโุตริมะที่สังทัตทรทศทักขีเนนะวิรุณหะโกปจิเมนะวิรูปะโฆ โกเวโรอุตตะรังที่สังจัตตารโธเตมัสาราชาสะมันตาจัตุโรธิสาทัทธัละมานะอัตตสุวะเนกาปิลาวตาเวเตสังมายาวิโนราสาอาคูวันจันิกาสัทธรมายาโกเตนุเวเตนุวิภูจาวิภูโตสัจหัจนะนงกามะเจโทจะกินุคันุนิคันุจะปะนันุปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตัลิจิตาเสโนจะขันทโพ นะครราชาชะโนส a b h a อาหูปัญจสิโคเจวะติมภูรูสุริยวัจชสัเอเตจันเยจาราชโนขันธพาสหราชุภิโมทนามาอภิกขมุพิคูนังสัมมิติงวะนังอัตถะคูนาภัสานาคาเวสาลาสหตตาจักกัมภะลัสตาราห์อากูปายาสหายาติพิยามุนาทถตาลธาจาอาคาอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมะนาโคโสปะคะสสัมิติงวะนัง เยนาคราชเชสหัสสหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักรโหเวหายาสาเทวนามะชาปัตาจิตตะราสุปันนอิติเตสนามังอภัยยันตานานาคราชาณะมัสสุปันนตเขเมมังกาสิพุทโตสัญหาหิวาจาอุปะวะหายันตานาคสุปันนัสารนามะกังสุพุทธังจิตตาวจิระหะเทนะ สามุทังอสุราสิตาภาตโรวัสสวสเตเตัสดิตียที่มันโตยศสิสสนโนกาลกัญชามหาวิสมาอาสุราธานะเวขาสาวิปาจิติสุจิติจา,า,าระระโทนามุจิสาหาสัสตันจาริปุตานังสพัพเพเวโราจานะมักกาสันายหิตตวะพระลิงเสนาหูพระธรรมุปะาข้าม,สามาานนางสามโยธานิพันธนเตวิโคณังสะมิติงวะนางัง อาปจาเทวาปัตถวิจาเตโชวายุตตาขะมมวารุณาวารุณาเทวาโสโมจัจจสัสสสหเมตการุณากาิกาอาคูเทวายสัสินโนทเสตเตระสาทกายาสเปนานัตตะวันิโนอิทิมันโตยติมันโตเนาวันโตยสัสินโนหมดธมานาอภิกรรมงพิคุณังสามิติงวะังเวนดูจาเทวาสหะลีจารสังฆาจารทุเวยามาจันทะสุปัตนะสาเทวาจันทะ มาคูปุระขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุระขิตานาคตาน,นิปุระขิตาวาคูมันโนวาลาคาวาสุนังวาสโสิศธสักุปะคับปุรินธาตุรเเาเศติธาตุากายาสัพเพานา,ตา,านตตะวันิโนอิทิมัตุชิติมตุโันนาวันตุยะ,ะสัสสีโนโมนาภา,าณะอภิกรรมุงพิคุนังสัมมิติงวะนังอัฏฐคสหปุเทวาชา,ารามาคีสิขา,าชะชะริวะอริทธกกาจาโรชาจะอุมา ปุภานิพาสิโนวะรุณาสหธรรมะจะอาจุตาจ j อเนชกาสุรยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนะเสเตทะสารกายาสเปนานาตาวนิโนอิทิมนโตจุติมนโตวันะวันโตยะสสินโนมรัมนาอภิกรรมุงพิคุณังสามิติมะนังสัมมาามหาสัมมาณุสามนุสุตธรรคิตทาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอาถาคูหะระโยเทวา เยจารุหิตวาสินโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวาญัสสินโนทะเศเตระสหกายะสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันอวันโตญัสสินโนมุธมานะอภิกรรมมุภิคุนังสามิตริวะนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเบขนะสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหะราคะชามิสกัจจะยัสสินโน พระนยังอาคาปะชนโยที่สาอภิวัสติทัตเสตระสทงกายาสัพเพนานัตวะนิโนอิทิมตัวชุติมัตัววันะวันโตยะสัจสิโนมโนนมานาอภิกรมมุงวิคุณนำสักมิติงวะนำเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายะสัจสิโนสัมปิตตการามะเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคุอาทักคุปะระนิมิตาทัตเสตระสทา kaya sapena nata wanino iti manto suti manto wana manto yata sinomo ramana apikamu pikunang sa miting wa nang satete ye wani kaya sapena nata wanino naman wak ye na a kanjung ye chan ye satik sa saha pa utasatik maki lang uka tinak manasawang rake muka taram na kang chan hang wak a sita titang supra ma สิโซจัสมปะคะสสัตมิติงวะนังสหัสสะสัพมะโลกานังมัทาพรมานิติทัดติอุปาปโนชุติมันโตภิสมากายโยยัสสิโสทเสธาอิสราอาคูปเจกะวะสาวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเดธเวสภัมมะเกมาราเสนาอภิกรรมิปัญจกันหาสามันทิยังอิชาคันหาดัปันนาดารากีนะ พันธะมัตถุโสมันตาปาริวาริธรมะโวมุนจิทาโกจินังอิติตถาไมหาสโนกันหาสิณังอเปสัจิปานินาตะระมาหจัสรังคันตวานาเพระวังยะถาปุสสะโกมิโคทนายันโตสัพิชุโกตาาโสปัจจุทาวัติสังกุทโตอสัยังวะเสตัญจัสรพังอภิญยยาวะวะขิตตวานาจขุมาตโตอมันตาจี สัทธาสาวะเกสะสันเนรเตมารสินาอภิกันตาเตวิชาณะภิกขุเตจะอาตาปามะกรุงสุตวะพุทธัสสะธาสันนังวิตาราเขหิะคามุงในสังลมังปิอินชัดยงสเปวิจิตสังขามาภะยาติตายสัจสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตทะเนโสตาติบุสวดจุลจัยปละกอนนะโมเมพุทธะเตชะสาระตนะตยธรรมิกาเตชะปัสสิทธิปัสสิเทวา นารายาปรเมิตสุราสิติพัมมาจะอินทาจ,จะจัตุโลกะคัมบีรักขะกาสามุทาบุตุงขังขจะสัพพมมชะชัยยะประสิธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรรณะนิธรณีอุทาธิอุทาทีนาธินาธิชัยยะชัยยะทาคอนะตอนละนิสัยนิรไรสายเสนะเมรุราชผลนาราชีชัยยะชัยยะคมพีระสมพีนาเคลนะนาเคลปิสาจะพูตักกาลี ชายะชายะทุนิมิตาโรคีชายะชายะสิงขีสุธาธานะมุขาชาชายะชายะวรุณะมุขาสาตาชายะชายาจำปาดินาคาอุระคันดกชายะชายะคัจักโคะตุรงสุการะปุจงสีหาพยาคธีปาชายะชายะวรุณะมุขาญาตาชิตะชิตะเทนารปุณสุธินารดีชายะชายะสุขาสุขาชีวี ชยะชยะธรณีตะเลสะหาสุชยาชยะชยะธรณีสันติสัทธาชยะชยะมังกราดัญญาวะมัเกชยะชยะวะรุณาญาเขชยะชยะรักษาเสสุระพุชเตชาชยะชยะพระเมนรักขณาชยะชยะราชาธิราชชัยชยะชยะปาระวิงสะพังชยะชยะอรหันตปัจเจกกัปุถะสวังชยะชยะมะเหสุโรฮารูฮารินเฮวา ชายะชายะพมาสุรโคชายะชายะนาโควิรุณหาโควิรูปโคจันทิมาเรวิอินโธจัเวนะเตโยจัโกเวโรวะรุโนปิจัอคิวาโยจัปาจุโนกุมารทุธารัตถโกอัตถาระสามะอาเทวาสิทธิตาปัสสะอาธโยอิสิโนสาวกสัพปาชายะรามาวันตุเตชายะธรรมโมจะสังโฆจัรสาปาโลจะชายะกังเอเตนะชายะเตเชนะชายะโสตี Pakwan tu te, e te na puta te, se na on tu te, sya sya mangak lang. Syayu piputa sa siri mato, ayam mara sa japa bima to, para sya yo. Uho sayam luri mandi, pamurita, โอโคสยามุติมันทีปบบโมทิตาเสตถาธาอินนันาเมหิสิโนชโยปิพุทธศสกริมมตุออยังมาราสัจปาปิมตุปาราโยโอโคสยามุติมันทีปบบโมทิตาเสตตาธาธิวะคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธศสกริมมตุออยังมาราสัจปาปิมตุปาราโยโอโคสยามุติมันทีปบบโมทิตาเสตถาธาสุปันนัคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธศสกริมมตุออยังมาราสัจปาปิมตุปาราโย Uko saja muri mande pa muri ta saja taraha nakaka nama esno sajo peputa sa siri mato ajang mara saja papi mato pa rasya jo uko saja muri mande pa muri ta saja taraha Pama makka nama esno saja togo mole sakya nang nanti Watano Ewang no e tawangwi sajo gohi saja su saja mang kare apara si ta สีเสปะทวิโปขลเลอภิเสกเกสภพุทธานังอคับปัโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะรังสุปปะพตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุโตจาุยิตังประมาจาริสุปทักชินังกายกรรมังวจกรรมังปักชินังปัตชินังมโนกรรมังปานิทิเตปทักชินาปทักชินานิกันตวานะรพันตเถปทักชินเนเตอัทธาราสุขิตาวิรุณะพุทธะศาสนาเน อโรขาสุขิตาโหรนตุส yeah, หัสเพนิยติพิสุนตุพนตุเยเทวอสเมิงท่านเอธิขตาดิขายุกาสตาหุตุสุขิตาหุตุสภัฏหารรักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุจีนัสสาสนังยากาจิปัฏฐานเตสังสเพปุเรตุมโนรัฐายุตตะเลปะวัสตุวัสังวัสสาวะราหะการูขาจุปัฏฐานเตสังนิวาเรตุจะสัพพะหากายาสุขังจิตตะสุขังอัระหันตุยะตาระหัง บุษวัธรรมนิยามสุตังเอวมเมสุตังเอกังสมยังพระภวานสาวาทิยังมิหารติเชตวะเนยานาคาินทิกัสสารเมตันตะคภควาภิคุอัมันติสีภิคบุติภัทันเตติเติภิคภควาโตปัจจโสสุภควาเอตัะทะโวจาสิโลกะอุปาภวาภิคเวตัตะตาตานังอนุปาาวาตะตาตานังทิตาวาสตาตุธรรมติตตาธรรมนิยามะตา สัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถธาตโตอภิสัมพุทธชติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธตววอภิสัมเมตวัอจิคติเตธิติปัญญาเปติปาราปติวิวาเรติวิปัสสติอุทานิกาโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวะภิกขเวตธาตุธาตานังอนุปาทาวะตถาคตานังขิฏาวะสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตัสสัพเพสังขาราทุกขาติ สังตัตตาคตตอภิสัมพุชชติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตตวะอภิสัมเมตวะอาจิขติเทเสติปัญญาปิติปทาปิติวิวารติวิปัชติอุตานิการุติสัพเพสังฆาราทุกขติอุปาราวาภิขเวตตตาคตานังอนุปาราวาตตาคตานังทิตาวสาาตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยามตตาสัพเพธรรมะอนัตตาติ ตังตาาคตโออภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมมณีวะอจิขติเทเทติปัญญาปิติปัฏฐาปิติวิวารติวิภัชติอุตานิกะโรติสัเพธธรรมะอนัตตาติอิทัมโวฌภควาอัตตมนาเตภิกขุภควาโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวัสดิเกะรัตตาคาถาอติตังนานะวาขเมยยะนะปฏิกัรเขื่อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรบองถึงสิ่ง่ยังไม่มาถึงยะทะติตมปะฮีนันตังอับปัตตาจาอาณาคะตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถะตัทะวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิธามะนุครูหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่น,นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งแม่ง้อนแงันคอนแคลนเขาขนพ่อปูนาการเช่นนั้นไว้ อาเชว่ากิจจะมาตับปังโกชันยามะเร,รัองสุเวความเปียนเป็นกิจเรามวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนณนะมัจุนาเรื่องการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากจะไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงหะโหระตามาตันทิตังตังเวปเทฆะระโตติสันโตอาจิคเตมุนี มนี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดข้าน้วันกลางคืนว่าพวกเป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจเอกนะสเพสังขาราอานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและโลกทมนามรมนั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่ที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขารขายุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและโลกทมนามรมนั้งหมดทั้งสิน้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธ,ธรรมะอาหน้าตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรหรือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัทุ่วงชีวิตทางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงมะละง็ดังความตายเป็นของยั่งยืนอัวัดสังมะยะมะริตภังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานางมชชีวิตทางชีวิตของเราเป็น มีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมะนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง,งมะระตังเมนิจตังความตายของเราเป็นของไม่เที่ยงวะตะคนนิสังเวกอายังกายูอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครันปัสจาวิญญาณจุดโทอันเข้าทิงเสียแล้วอธิเสสติจะนอนทับปะทวิงซึ่งเป็นดินกะขะลิงขะลังเีว่า ปะดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวะตัดสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวานิโรธชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสมุสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามรันติจัตสัตทั้งหลายทั้งพวงกําลังตายอยู่มะริงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตาย ตเทวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอตะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสพเพ็พัตติกาตามพุยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโุตโธเยเทวา อาศรมิ่าเนอ้อดีตาริยุกาสตาุตสุขิตาหุนตุทุกขาปรมัญจันตุมัตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมัญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมัญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมัญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมัญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาหุนตุทุกขาปรมัญจันตุสัพเพนักตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปะมนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาประมนจันตุสัพเพสมาตินังสามิจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปูท่ทวดน,นโมพุทธสโตอคันติมายะอิติพะขวาวนโมพุทธสโตอคันติมายะอิติพะขวาวนโมพุทธสโตอคันติมายะอิติพะขาวบทสวดปันติฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเบขเลปุถีขเลต,เลตหิงตหิง ตาธรรมะทานินะกัปปุญโตปุชิตาโสถิงกอรัเตถาวิหารมันตเรเทิราชมาชนะวกาจะพิคัโมสาลามิกาทานะปฏิอุปาสกาขามาจะเสานิขามาจะอิสราสัมปานะปูตาสุขิตากัปปุญโตเถิจะลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสตชาตาอัตบูปปาติกานิจานิการธรรมาวรังปฏิจจเตศพิปิตุขสกอารมณ์ุสังขยัง ทาตูจีรังสัตตังธัมโมธัมมัทราจาปุคะลาสังโฆหุตุสัมมโควะอัธยาจาหิตายาจาอเมระขตุสัตธัมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนอุทิงสัมปาปุเนยายมะธรรมีอริยปะเวทิเตปะสันนาหุตุสัพเพปิปานิโนวพุทธศาสนาสัมมาทังปะเวชันตูกาเลเทโภปวัสตุอุทธิภาวายัสตานังสัมมิทังเนตุเมตานิมัตตาปิตาจาอันตะระชัง เตจัรักันติปุตตะกัเอวังธรรมีนะราชนปัจํัรักันตุสัพพะาบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตตายะนิทุกขพยาปาฏายะนิพยาสโสกปตตายะนิสโสกหนตุสเปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมภตามปุญญสัมปัทธังสเทวานุมทันตุสัพพสัมปติสิทธยาทานางังทนันตุสัายาสิระรักันตุสัพพะตา ภาวนาติรัตาหุนตูขันชั้นตุเทวตาคตาบุตรสุมังคระคราหุนตุสัพังสุมังครงรักขันตูสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธีหุ่นตุนิรันตารังหุนตุสัพังสุมังครงรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีหุ่นตุนิรันตารังหุนตูสัพังสุมังครงรักขันตุสัพเทวตาสัพัสังขานุภาเวนะโสธีหุ่นตุนิรันตารัง สเปือพุทธาภรปตาปเจกานัญย์งพระรามรหันตานัญจเตเชนารักังมันนมิสัพพโสสเปือพุทธาภรปตาปเจกานัญย์งพระรามรหันตานัญจเตเชนารักังมันนมิสัพพโสสเปือพุทธาภรปตาปเจกานัญย์งพระรามรหันตานัญจเตเชนารักังมันนมิสัพพโสสเปือพุทธาภรปตาปเจกานัญย์งพระรามรหันตานัญจเตเชนารักังมันนมิสัพพโสสเปือพุทธาภรปตาปเจกานัญย์งพระรามรหันตานัญจเตเชนารักังมันนมิสัพพโส สเปือพุทธาภระปัตตาปเจกานันยังพระรังกระหันตานันจะเตเฉนะระกังมันนมิสัพพัสโซสเปือพุทธาภระปัตตาปเจกานันยังพระรังกระหันตานันจะเตเฉนะระกังมันนมิสัพพัสโซสเปือพุทธาภระปัตตาปเจกานันยังพระรังกระหันตานันจะเตเฉนะระกังมันนมิสัพพัสโซสเปือพุทธาภระปัตตาปเจกานันยังพระรังกระหันตานันจะเตเฉนะระกังมันนมิสัพพัสโซ ด้วยอานาจแห่งบุคคลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อนุญาอุทิศบวายเป็นพระอราชุุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลัยขอในสงแห่งบุุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งคลาปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยเป็นอะไรทั้งปวงให้มีแย่งรายได้อันสิริมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสรัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงด่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเวทวราทั้งหลายผู้ไดน้นโมทนาสาธุการในบุคคลนี้โปรดประสิทธิประสานพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยนด้วยพุตธานุภาพเทวานุภาพและลฤธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน